สวัสดีค่ะหมอโบ วันนี้กลับมาอีกครั้งหลังจากครั้งที่แล้วปรึกษาเรื่องหุ่นใช่ไหมคะ ครั้งนี้มีปัญหาเรื่องหน้านิดหน่อยค่ะ พอดีบินไปอำลาตำแหน่งนางสาวไทยที่เชียงใหม่ แล้วภารกิจเจอแดดเยอะมากค่ะ แล้วก็บวกกับผิวบินกระขึ้นง่ายค่ะ ก็เลยจะให้พี่โบช่วย recheck หน่อยว่าหน้าเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องบินถือกระจกนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้คุณภาพผิวน้องบินค่อนข้างดีมากเลยนะคะ ริ้วรอยก็ยังไม่มีค่ะ แต่ว่าจะมีเรื่องจุดด่างดำนิดหน่อยตรงบริเวณโหนกแก้มนะคะสองข้าง
อืม
อันนี้เป็นเรียกว่ากระแดดนะคะ เกิดจากการที่โดนแสงแดดสะสมค่ะ น่าจะเป็นจากการที่ไปทำภารกิจที่เชียงใหม่เนี่ยแหละค่ะ ก็หมอแนะนำให้ทำเป็นเครื่อง PicosecondLaser ค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่า
อืม
Pico ค่ะ คือเครื่องเลเซอร์เนี้ยจะเป็นเลเซอร์ที่จำเพาะกับเม็ดสี รักษาพวกเม็ดสีจุดด่างดำได้อย่างดี แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดในปัจจุบันนะคะ ตัว Pico เนี่ยมีการพัฒนาจากเลเซอร์รุ่นเก่า ให้มีการปล่อยแสงในช่วงที่สั้นลงมากกว่าเดิมมากๆ คือเรียกว่า Picosecond คือ สิบกำลังลบสิบสองอะค่ะ
อืม
ถ้าเรียกเป็นหน่วยวินาทีคือ หนึ่ง ในล้านล้านวินาทีเลย้ค่ะ
โอ
คือเร็วมากๆ ซึ่งความเร็วในการปล่อยแสงอย่างเร็วเนี่ยค่ะ ทำให้การแตกของเม็ดสีเนี่ยละเอียดมากขึ้น ร่างกายก็กำจัดเก็บกินเม็ดสีต่างๆเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผลการรักษาก็จะเห็นได้ชัดเจนเร็วขึ้นกว่าเลเซอร์รุ่นเก่ารวมทั้งเจ็บน้อยกว่า
อืม
แล้วก็ผลข้างเคียงที่จะเกิดหลังเลเซอร์เนี่ยน้อยลงด้วยค่ะ
ว้าวแล้วอย่างนี้ด้วยความที่บินต้องทำงานต่อเลยอย่างเงี้ยค่ะบินไม่แน่ใจว่าเราต้องพักหน้านานแค่ไหนที่แบบจะต้องไม่แต่งหน้าไหมคะหรือว่าเราสามารถไปใช้ชีวิตแล้วก็แต่งหน้าได้ปกติเลยอะ
ค่ะ ก็วันนี้ที่จะให้น้องบินทำนะคะ จะเป็นเทคนิคที่เรียกว่า fractional คือพลังงานเลเซอร์เนี่ยจะออกแยกออกมาเป็นจุดๆนะคะ ซึ่งอันนี้มีข้อดีไงคือรักษาได้ทั้งเม็ดสีทำให้ผิวหน้าโดยรวมเนี่ยดูขาวใสเรียบเนียนกระลดลงนะคะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้เกิดแผลค่ะ ผิวด้านบนเนี่ยจะเป็นแค่รอยแดงนิดหน่อยค่ะ รวมทั้งหลังทำนะคะ สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ทำให้ผิวเนี่ยดูเรียบเนียน รูขุมขนดูเล็กลง ริ้วรอยลดลง แล้วก็แผลหลุมสิวหรือว่าริ้วรอยตื้นๆเนี่ยดีขึ้นด้วยค่ะ
ดีเลยค่ะ
เรียกได้ว่าหลังทำไปแดงประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็หายแล้วค่ะ วันรุ่งขึ้นน้องบินสามารถแต่งหน้าทับได้เลยค่ะ
อืม โอ้แป๊บเดียวเองค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าบินผิวแพ้ง่ายด้วยอย่างเงี้ยค่ะเครื่องนี้มันจะมีผลอะไรไหมคะ
ใช่ค่ะ เครื่องเลเซอร์เนี้ยไม่ได้ทำให้ผิวแพ้ง่ายมากขึ้นนะคะ แต่ว่าในคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยแนะนำว่าให้ผิวเนี่ยอยู่ในช่วงที่ไม่มีผื่นผิวหนังอักเสบ
อืม
ไม่มีอาการแดงแห้งคันนะคะ สามารถทำ PicosecondLaser ได้ค่ะ
ค่ะดีจังเลยแสดงว่าต่อจากนี้มินก็จะหน้าใสแล้วก็ออกกล้องแล้วก็จะออร่าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะผิวจะดูขาวขึ้นรวมทั้งเรียบเนียนมากขึ้นด้วยค่ะ รูปตัวอย่างนะคะ before after นะคะ ก็ จะเห็นได้ว่าการรักษาเม็ดสีอันนี้ก็เป็นกระแดดนะคะ
อืม
กระแดดเนี่ยลดลงหลังจากการรักษาอันนี้เพียงครั้งเดียวริ้วรอยเนี่ยดูเรียบเนียนขึ้น
อืม
ผิวดูเรียบขึ้น หลังทำ PicosecondLaser เนี่ยจะเห็นว่าหลุมตื้นขึ้น แล้วก็รอย
อืม
รอยแดงรอยดำเนี่ยดีขึ้นด้วยค่ะ รวมทั้งสามารถใช้ในการรักษาลบรอยสักค่ะ
โอ้โห
หลังจากทำ หก ครั้ง PicosecondLaser เนี่ยสามารถทำให้เม็ดสีอะค่ะ จากเดิมถ้าเปรียบเทียบเป็นก้อนหินนะคะ อันนี้จะเป็นของเลเซอร์รุ่นเก่า ส่วนอันนี้เป็นเป็น PicosecondLaser ซึ่งเป็นเลเซอร์รุ่นใหม่ เม็ดสีเนี่ยจะแตกละเอียดมากขึ้น PicosecondLaser เนี่ยสามารถทำให้เม็ดสีจางได้ไวขึ้น
อืม
จำนวนครั้งในการรักษาเนี่ยก็จะลดลง รวมทั้งเจ็บลดลง ผลข้างเคียงหลังเลเซอร์ลดลงด้วยค่ะ
โอ้ โอ้ยดีจังเลยค่ะ
ใช่ค่ะเลยอยากให้น้องบินลองตัว PicosecondLaser ในวันนี้ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะอยากทำแล้วค่ะพี่โบ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวก่อนทำน้องบินล้างหน้า แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปถ่ายรูปแล้วก็แปะยาชานะคะ ตอนทำจะได้ไม่เจ็บมากค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะใช้เครื่อง PicoSure Laser นะคะ ในการรักษา ก็จะช่วยเรื่องเม็ดสี รอยกระแดดให้จางลง รวมทั้งสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวดูเรียบเนียนมากขึ้น ก็จะดูอ่อนเยาว์ขึ้น หลุมสิวหรือว่าริ้วรอยเล็กๆ ตื้นๆ แล้วก็รูขุมขนเนี่ยดูกระชับเล็กลงด้วยค่ะ โดยวันนี้นะคะหมอจะใช้หัวธรรมดาเพื่อรักษาเม็ดสี รวมทั้งใช้หัวพิเศษ เป็นหัว fractional หรือว่าถ้าของเครื่องนี้จะเรียกว่าหัว focus lens ซึ่งความพิเศษคือลำแสงเลเซอร์เนี่ยจะแยกออกมาเป็นจุดๆนะคะทำให้ลงไปได้ลึกในถึงชั้นผิวหนังแท้ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวได้ด้วยค่ะ พร้อมแล้วหรือยังคะ
ชอบมากค่ะ
เราเริ่มทำกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะน้องบินตอนทำเจ็บมากไหมคะ
ตอนทำบิบินว่ามันแทบไม่รู้สึกเลยค่ะแต่จะแค่รู้สึกว่ามีอะไรดีดๆบนหน้าแล้วก็มีลมเย็นๆเป่าด้วยมั้งคะก็เลยยิ่งรู้สึกว่ามันสบายผิวมากแล้วพอทำเสร็จเนี่ยก็แสบนิดเดียวแล้วสักพักมันก็ดีขึ้นจนตอนนี้ก็คือแทบไม่รู้สึกแล้วค่ะ
ค่ะ ก็คือทั้งแปะยาชาแล้วก็พ่นลมเย็นช่วยเนี่ยทำให้แทบจะไม่เจ็บเลยค่ะ
ใช่
หรือถ้าจะมีก็แสบเล็กๆน้อยๆแสบร้อนนิดหน่อยประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีก็หายแล้วค่ะ
นิดเดียวเองค่ะ
หลังทำโดยทั่วไปนะคะจะมีรอยแดงประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าถ้าบริเวณที่หมอใช้พลังงานสูงหรือว่าย้ำมากๆเนี่ยอาจจะแดงได้หนึ่ง หนึ่งถึงสองวันนะคะ
อืมแต่ตอนนี้รู้สึกสบายหน้าค่ะแล้วก็แอบเห็นว่าตรงหนวดอะค่ะหนวดไม่ค่อยคือกลายเป็นสีขาวไปเลยแล้วก็ทำให้แบบตรงนี้ดูเกลี้ยงขึ้นด้วย
คือนอกจากบริเวณผิวที่มีเม็ดสีรับพลังงานแล้วเนี่ยในขนผมเนี่ยเราก็มีเม็ดสีรับพลังงาน เลเซอร์ด้วยค่ะ การดูแลหลังจากทำเลเซอร์นะคะ แนะนำให้หลีกเลี่ยงแดดแรงๆ อย่างน้อย สอง สัปดาห์นะคะ แล้วก็หมอให้มอยเจอไรเซอร์กลับไปทา ทาเยอะๆนะคะ เป็นประจำเช้าเย็นค่ะ แล้วก็ทาครีมกันแดดเป็นประจำค่ะ ตัวเลเซอร์เนี้ยไม่มีสะเก็ดเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีแผล สามารถแต่งหน้าทับได้เลยค่ะ แต่ถ้าให้แนะนำเนี่ยเริ่มเริ่มแต่งพรุ่งนี้จะดีกว่าค่ะ
รับทราบค่ะยังไงวันนี้บิ๊นก็ขอขอบคุณนะคะหมอโบมากๆที่ช่วยดูแลทั้งหุ่นหุ่นด้วยวันนี้หน้าอีกนะคะหลังจากนี้บิ๊นจะต้องสวยรับทรัพย์แน่นอนค่ะพี่หมอโบขอบคุณมากๆจริง
ได้ยินดีมากเลยค่ะ หมอก็ว่าสวยอยู่แล้วก็จะยิ่งสวยมากขึ้นอีกนะคะ
ๆ
ได้วันหลังมาแบบหน้าสดได้เลยนะคะ ตอนนี้หน้าสดก็ยังสวยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวฟูเทิร์นเดินเข้ามาเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ